สวัสดีค่ะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ ช่วงปุ้มปุ้ยทอล์คคุยสบายๆ by ปุ้มปุ้ยนะคะ วันนี้นะคะก็ฤกษ์งามยามดีค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับท่านเจ้าของรถกันนะคะ ว่าท่านเจ้าของรถเป็นใครกันนะคะสำหรับ NETA X Smart สีขาวมุกคันนี้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำชื่อนิดนึงค่ะ
อ๋อชื่อภูวนัยครับหมายมั่นครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้พี่ภูวนัยทำอะไรอยู่คะอาชีพอะไรคะ
ก็ประกอบธุรกิจขายโทรศัพท์มือถือแล้วก็อุปกรณ์มือถืออยู่ที่ห้างมาบุญครองนะ MBK อะครับ
อ๋อห้างยอดฮิตเลย
ชั้น4นะครับชั้น4
อ๋อฉัน
ชื่อร้านลูกไก่
โอเคค่ะมีสัญลักษณ์อะไรร้านที่แบบเห็นแล้วสะดุดตาเลยไหมคะ
อ๋อจะเป็นลูกไก่สองตัวครับ
อ๋อ เห็นชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับเห็นชัดเลยครับชั้น4
นะ โอเคค่ะหรือว่าท่านไหนนะคะสนใจเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ต่างๆค่ะทุกชนิดเลยนะคะก็สามารถที่จะทักทายหาปุ้มปุ้ยได้ค่ะหรือคอมเมนต์ถามนะคะในช่องทางได้เลยค่ะเดี๋ยวปุ้ยก็จะให้
ก่อนทุกชนิดครับ
contact กับพี่ภูวนัยไปเลยนะคะรับรองว่าของทุกอย่างมีให้เลือกเยอะมากๆค่ะแล้วก็
ครับ ยินดีครับ
มีบริการตรวจเช็คอะไรด้วยโอ้คร
มีครับมีครบวงจรครับ
บวงจรเลยค่ะอย่าพลาดนะคะทักทายหาปุ้มปุ้ยได้เลยแล้วก็เดี๋ยวไปที่ร้านพี่ภูวนัยนะคะที่มาบุญครองชั้น4นะคะ
ครับยินดีครับ
แล้วก็วันนี้ฤกษ์ดีนะคะรับรถ NETA X Smart สีขาวมุกคันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อถูกใจมากเลยครับ
เห็นรถแล้ว ค่ะ
แล้วก็เซลล์กับผู้จัดการสาขาแนะนำดีมากเลยครับ และ ให้แนะนำทุกอย่าง
เป็น option เยอะเลยนะคะวันนี้
ออปชันเยอะด้วยครับ
ปุ้มปุ้ยเห็นนาฬิกาเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะคะ แนะนำ
แนะนำได้ครบแทบจะขับถึงบ้านเลยตอนนี้
ละเอียดยิบเลย
ไม่ <laughs> เป็นห่วงอะไรเลยครับ
เดี๋ยวถ้าตรงไหนจำไม่ได้ก็ทักทายหาปุ้มปุ้ยนะคะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวช่วยดูแลกันตลอดนะคะ
ได้ครับได้ครับ ถ้าใครอยากซื้อเนต้านะครับแนะนำศูนย์พหลโยธินลาดพร้าวนะครับดูแลดีมากเซลล์กับผู้จัดการสาขาดีมากเลยครับ
อ๋อค่ะยินดีค่ะแล้วก็เดี๋ยวถ้าออกรถไปนะคะของปุ้มปุ้ยก็จะมีศูนย์บริการตรวจเช็คระยะด้านหลังค่ะก็จะเปิดบริการด้วยนะคะพี่ภูนายก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้เลยนะคะครบวงจรเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ แล้วก็กว่าที่จะได้ตัดสินใจเป็นรุ่น NETA X เนี่ยค่ะดูหลายรุ่นหลายยี่ห้อไหมคะทำไมถึงตัดสินใจเป็นรุ่น NETA X ค่ะ
ชอบครับชอบดีไซน์เขาแล้วก็ชอบ สมรรถนะเขาด้วยครับและกว้างขวางดีผมว่ามันเหมาะครับตัวเนี้ย
โฉบเฉี่ยวสปอร์ต
ใช่ครับ
ข้างในก็หรูหราพรีเมียมเลย
ดีไซน์ก็สวยข้างในก็ สวยเลยครับใช้ได้เลยครับ
ออปชั่นครบ
ออปชั่นครบหมดแล้วแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ
ก็เลยเป็น
ก็เลยตัดสินใจซื้อ
NETA X เลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องไฟแนนซ์ก็ ผ่านปุ๊บ
ผ่านง่ายเลยครับ <laughs> ได้รับเลย
รถก็ รับด่วนทันใจ <laughs> ได้ค่ะก็
รถมีให้เลยนะครับสาขานี้
พี่ภูในยืนยันเรื่องรถให้หน่อยค่ะว่ารถมีพร้อมรับเลยเพราะตอนนี้
อ๋อ
เป็นรถรุ่นยอดฮิตเลยสำหรับ NETA X อะค่ะหลายๆท่านก็กำลังหารถไปใช้งานกันแล้วก็ที่หาแล้วไม่ได้หรือจองไว้แล้วไม่ได้ก็
ออกมาที่สาขาพหลลาดพร้าวนี่เลยครับรับรองได้รถแน่นอนครับเซลล์บริการดีผู้จัดการสาขาดีมากเลยครับ
รถพร้อมรับนะคะแล้วเราไม่ผิดหวังค่ะ <laughs> ได้ค่ะแล้วก็ยังไงปุ้มปุ้ยขอบคุณพี่ภูวนัยมากๆเลยนะคะที่ให้ปุ้มปุ้ยแล้วก็ทีมงานแล้วก็เนต้าพหลโยธิน
ตรวจพร้อมรับได้เลยครับไม่ต้องรอนาน ครับ
ลาดพร้าวได้ดูแลนะคะก็ขอให้ออกรถไปแล้วก็มีแต่ความร่ำรวยเฮงๆเลยนะคะ
ยินดีครับ อ๋อขอบคุณมากครับ
ต้องเปิดหลายๆสาขานะคะพี่ภูวนัยค่ะ
โอเค ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีอะไรปุ้มปุ้ยก็จะดูแลตลอดไปเลยค่ะแล้วก็ยังไงครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งต่อๆไปให้ปุ้มปุ้ยดูแลนะคะ
ยินดีเลยครับ ครับผม
ได้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะพี่วนัยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ